ครับผมเจมีไนน์ครับ
ครับ สวัสดีครับผมโฟร์ทนะครับผม
ยังไง เธอเป็นใคร จับฉันมาทำไม
เธอเป็นใคร
เธอต้องการอะไร
เธอต้องการอะไร
หรือแกเป็นมนุษย์ต่างดาว
เธอ เธอ เชื่อไหมอันนี้เมาหลังบ้านก่อนว่าตอนที่ทีมงานสนุกมากเลย
อืม
ไม่ค่อยได้คุยงานเท่าไหร่
คุยไม่เกิด
แล้วก็คุยกันเรื่องว่าเจ็บเมื่อไร
โทรมา
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เรียกเพื่อนเลยอ่ะเจ็บเมื่อไร
เมื่อไร
เอาเป็นว่าวันนี้ก่อนที่เราจะไปจับฉลากกัน
ครับ เป็นยาวอ่ะผมได้กี่แล้วคิดถึงตอนผมใส่เสื้อฮาวายผมจะฉีดกลิ่นนี้
ลองจินตนาการเด็กคนนี้ใส่เสื้อฮาวาย
อย่า
อยู่ที่ทะเลไหมอยู่ที่ทะเลไหม
อยู่ที่ทะเล
ขาเป็นไงขาสั้นขายาวขาสั้นขายาว
ยัง ขาสั้น
ขาสั้นประมาณไหนสั้นประมาณไหนสั้นประมาณไหน
ยังไม่ลง ทะเล ไม่ต้องใส่ดีกว่า
อาจารย์พี่ว่าสั้นไปลงมาอีกนิดหนึ่ง
อ่ะเหรอ
และกลิ่นเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไง
มันจะออกเป็น summer summer แบบสดชื่นสดชื่นใช่จะกลิ่นคล้ายๆ
ครับ
CK1 นี่แหละแต่
มีเรื่องราว
มันอ่ะ
เล่าเลย
ให้ผมเล่าประวัติศาสตร์ของ CK ไหม
อยากฟังไหมฮะ เชิญค่ะคุณครู
คือผมเนี่ยใช้ CK อยู่แล้วแล้ว CK1 เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ CK นะ
เป็นรุ่นที่ดังมากๆทั่วโลก
อ่ะ ใช่คือทุกคนน่าจะรู้จักกัน
ใช่
ใช่แล้วคือผมเนี่ยใช้ CK1 ถูกใจไปซื้อ CK2 มาด้วยแต่ว่าตอนนี้มี CK1 Reflection ซึ่งเป็น
เฮ้ยตายเลย
Limited Edition เนี่ย
พูดสีฟอร์ด
อ๋อพูดแบบเมื่อกี้เลยนะครับ
Limited Edition
Limited Edition
ทำไมมันเหนื่อยวะเพื่อน
ก็ต้องอันนี้เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์แล้วต้องคุยกับเขาว่าแล้วมันยังไงแบบว่ามันมีความแตกต่างไงสำหรับเราสำหรับ
อ่า
CK1 กับ CK1 Reflection Fourth
ได้ก็อย่าง ที่เจมีไนน์จะบอกแหละมันจะมีความ
จ้า
summer มีความหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับต่างจากมันเห็นบอกว่าเป็นรุ่น
Summer
limited ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เนี่ยพวกเราสองคนก็ฉีดมาด้วย
ค่ะ เฮ้ยไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่อใครจะมาดม อ่า
มาแรง
เขามาเลย
ผมก็ฉีดมาเหมือนกันผมดมตัวเองได้ไม่ต้องดมเขา
โอ้โห
ชวนกันชวนมาดมไงไม่ได้
อ๋อ ชวนคุณหนูมาดม มันจะแปลกๆนะ
อ่า
แต่ว่าขอให้ของผู้โชคดี20 คน
โอเค
ไม่ทันแล้ว
บอกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วกลัว
มัน ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
โอเค สองชั้น
ชั้นสองชั้นสอง วันนี้อย่างที่บอกไป
ยัง
เรามาอยู่ในงานของเราในวันนี้ อยากจะถามทั้งสองคน เมื่อกี้เราได้บอกถึง
ที่จริงก็ใช้
ที่
อ่า ใช้ CK อยู่แล้วใช้แทบทุกวันเลยเพราะว่ามันช่วยเพิ่มความแบบความมั่นใจอะไรเงี้ยให้กับตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น
ครับ
Reflection นะครับก็เป็นแนว summer ก็จะเวลาไป อย่างไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยไป
อ๋อ
ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยพอว่ายน้ำเสร็จแล้วฉีดแบบ โอ้โห
โอ้ ขึ้นจากน้ำยังไงขึ้นจากน้ำยังไง
เฮ้ยจากน้ำยังไงไปดู
พี่ขึ้นจากน้ำยังไง
เคยดูว่าตอนที่เราไป
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ผมแป๊บนะแป๊บนะ
ใครขึ้นจากน้ำอย่างนั้นน่ะ
ไอ้โฟน
ฟอน
คุณก็จะน้ำอย่างนี้เหรอ
อ้าวคุณขึ้นจากน้ำยังไง
คุณขึ้นจากน้ำยังไง
คุณขึ้นจากน้ำคุณต้องเสยผมไหม
อ่า
มันต้องแบบ
สมมติอันนี้เป็นขอบน้ำไงเป็นขอบสระเป็นขอบสระเป็นขอบสระ
เออ
อะไร
เคยเห็นว่ามีฉากโขดหินของเอเรียล
อ่า
บูลลี่ไปเนี่ย
อ่ะงั้นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เห็นตัวเองใส่ชุดฮาวายใส่แบบใส่ชุดฮาวายใส่
ครับ
ใน ถ้าเป็นกลิ่นนี้นะแต่ว่ากลิ่นนี้มันใส่ได้ยูนิเซ็กซ์เลย
ใช่ยูนิเซ็ก
ผู้หญิงผู้ชายได้หมดใช่ก็จริงๆใส่ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยเดินไปคนข้างหลังโอ้อะไรจะสดชื่นขนาดนี้
Yeah
แบบต้องหัน
อ่าฮะแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ามีภาพคนนั้นเข้ามาอยู่ในแบบ image เราหรือยัง
ยังไม่มี
ไม่เป็นไร แกทำทำไม จะไปก็ไป
จะไปก็ไป ไปเหรอเธอทิ้งฉันไว้
เอาเป็นว่าและนี่คือเป็นโอกาสดีๆของน้องทั้งสองคนที่ถ้าสมมติจะลองใช้จะใช้อย่างไรใช่ไหม
ใช่แต่ว่าที่จริงผมว่ามันก็ใช้ได้ไม่ต้องไปทะเลใช่มันอย่างเราก็ฉีดมาอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบ
ในทุกโอกาสเนาะ
playful หน่อยมีความแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อุ้ย
ใช่อยากให้ลองไปดูกันเป็นเขียวๆหน่อยสีเขียวๆหน่อย
ดมเราเป็นยังไง
เป็นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเหม็นเขียวนะ
สีเขียว
หมายถึง
นี่
ลูกพูดว่าสีเขียว
สีเขียวสีเขียว นี่สีเขียว
ดิฉันได้ยินอย่าใส่ลายลูก
สีเขียว
ขวดมันสีเขียวครับขวดมันสีเขียวอ่า
สีเขียวใช่เพราะว่ามันจะมีแถบสีเขียวเนี่ยคือทำให้มันขวดเนี่ยเป็น
เนี่ย
limited edition
ใช่ใช่
น่าสะสมมากๆนะคะแฟนๆรวมถึงก่อนที่เราจะไป
มีอะไรพิเศษพิสาไม่รู้เหมือนกันแต่ ตรงนี้ก่อน
ตื้อดื้อตื้อตื้อ เพราะมันเป็นจุดชีพจร มันเป็นจุดชีพจรคือ
ตรงหัวใจ
ดิฉันก็ฉีดดิฉันฉีดไปตรงขอบเสื้อเหมือนกันก็พี่ก็ฉีด
ฉีกกรอบเหมือนกัน
ไม่ปกติ ไม่ผิดปกติ
ปกติ
ปกติฉันก็ฉีดขอบเสื้อ
เราจะฉีดแค่ตัวไม่ได้ต้องฉีดข้างล่างด้วย
ก็ขอบเสื้อ ถ้าเมื่อกี้เราก็ไปใส่เพ perfume ไปได้เลยนะจ๊ะ ขอดูพี่โฟร์ฉีดน้ำหอมท่าไหนถ้าใช้ CK1 Reflection
ตอนแรกก็จะฉีดปกติก่อน
โอ้
ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ต้องตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ฉีดอย่างนี้
เธอ นี่
ฮะ โอ้โห
มันจะได้ทั้งตัว
หอมไหมพ่อหอมไหมพ่อ
อาบเลยเหรอ
อย่างที่บอกไปตอนเมื่อสักครู่นี้ลูกเราถกแขนเสื้อ
โอ้ย
ดีไหม ลูกเราใคร
ครับก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมงานกับ Calvin Klein เพราะว่าใช้อยู่แล้วใช้ตั้งแต่น้ำหอมยัน
ถูกไหม
ยันข้างในเลยอะไรเงี้ย
เสื้อวันนี้ไงเสื้อ
เสื้อนี่ไงเสื้อ ก็ครับใช่ฝากCalvin Klein CK1 Reflection ด้วยครับก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองครับนี่เลย
ถูกต้องค่ะ นี่ CK1 Reflection ค่ะ
ใช่
เย้เย้เย้
พี่เจมีไนน์วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับทาง
ครับ
CK
ครับรู้สึกหอมเป็นพิเศษครับ
วู้
ใช่ก็เพิ่งได้ใช้ CK1 แบบ CK1 Reflection แบบ
อ้าว
หอมยังไงหอมยังไงหอม
คือต่าง หอม
สูตรยังไงเวลาสูตรดม โอ้พี่โฟร์
น่ากลัว
<laughs> เนาะ
เก็บทรงกันเลย
เธอหอม
นี่เหรอ
นะฮะงั้นอัปเดตผลงานหน่อยแล้วกันว่าช่วงนี้จะมีอะไรให้ได้ติดตามบ้างเชื่อว่าอันเนี้ยสำคัญแล้วก็เรียกได้ว่า
โอ้ย
ทำยังไงให้กดบัตรผ่าน
อ่า
หรือว่า My Turn อะ My Turn อะเป็น My Turn ยังไง
ครับ
อ๋อ
ยืมตังค์หน่อย
อ๋อ โอเค
เชิญพี่เจมีไนน์ก่อนก็ได้
อ๋อ อะไรนะ ขอคืนหน่อย ขอเงินหน่อย
อ๋อ
โอ
โอเคจะตอบ้ยังไงดี
เดี๋ยวผมกู้มาให้ครับ
ขอเยอะเลย แล้วเดี๋ยวผมกู้มาให้นะครับ โอเค
คนละ 20,000คนละ20,000นะ อย่าไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดพร้อมเพย์ไม่เอา
แม่บอกว่า 20,000นะไม่เกี่ยงมีบัตรให้แม่หรือเปล่า
ก็จะมี My Turn Concert ครับ
ค่ะ
เป็น Gemini Fourth My Turn Concert จัดขึ้นที่
ครับ
Impact Arena วันที่ 26 สิงหาคมนี้ครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดทันนะครับ แต่ถ้า
นี่
สาธุ
โอเค
วิสูงวิสูงมันได้ นั่นแหละ
พี่โฟร์
ครับ
ให้กำลังใจแฟนหน่อย
ครับไม่ได้กังวลเรื่องว่าแฟนคลับกดบัตรทันไม่ทัน
กังวลเรื่อง
กังวล ขายหมดไม่หมด
เรายังบอกว่าจะให้มีรอบสองอยู่เลย
สองรอบ
สองรอบเลยนะครับ
อิมแพคสองรอบ
ใช่ แต่ว่าถ้าครับก็เตรียมตัวกดบัตรนะครับ ก็แน่นอนว่ารับรองไม่เสียดายเงินแน่นอนครับ จะ
เต็มที่
เต็มที่ครับเพราะว่ารับรองได้ดูโชว์จากเจมีไนน์กับโฟร์ทแน่นอนและยังมี guest อื่น
ว้าว
ใช่
จะเป็นใครต้องรอดู
จะเป็นใคร ใช่แล้วครับ
อ่ะก่อนที่เราจะไปสุดท้ายนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะแฟนๆทุกคนที่อยู่
เรา
มาถ่ายรูปรวมกัน ขอให้นี่คือภาพประวัติศาสตร์ของ Calvin Klein ที่มาร่วมกันในวันนี้และนี่คือ Calvin Klein x Gemini Fourth อาหารที่ ลงข้างล่าง step
เป็นเวลาที่น่าจะประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วนะครับกลับบ้านไปก็ขอให้ฝันดีครับทุกคนครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบาย
อ่ะพี่เจมีไนน์
เอ่อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับที่มาในวันนี้ครับ ก็ฝาก CK ด้วยนะครับฝาก CK One Reflection นะครับแล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอให้พระคุ้มครองนะครับ แล้วก็ ขอให้มีแต่คนรักมีแต่คนหลงนะครับ ขอให้กดบัตรได้ทุกคนนะครับ
เย้ค่ะ